ก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ ArtitTO TV นะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ใน modpack ของ Skyblock นะครับ และผมก็จะมาเอาชีวิตรอด 100 วันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไปเลยไป วันที่หนึ่งนะครับ ผมก็ได้ทำการต่อยไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามฉบับของคนเล่น Minecraft แรกๆนะที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย แล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวนะครับว่าเสียงที่ผมเปิดไปมันดังเกินไป ถ้าผมเอามาตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันจะดังมากนะครับ ผมก็เลยแบบว่าตอนแบบพูดอะไรเงี้ยมันน่าจะไม่ได้ยินนะ ผมก็เลยปรับ volume ไปที่ 25 นะครับ ก็กำลังดีเลยนะ นั่นแหละ แล้วผมก็ได้ต่อยไม้ต่อไปเรื่อยๆ โอ้พระเจ้ามันน่าเบื่อมากเลยนะ ตอนเริ่มต้นมักจะน่าเบื่อเสมอนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการตัดไม้ด้วยหมัดเปล่าของผมนะครับ หวังว่าอะไรมันจะดีขึ้น แล้วผมก็ได้เจอกระดาษโง่ๆ ซึ่งมันคือ achievement มากมายเลยนะครับ เมื่อผมเปิดดูก็ถึงกับปวดหัวเลยนะครับ ก็คือ achievement มันเยอะมากเลยนะครับ แล้วผมก็ได้นำเอาไม้ไปแปรรูปนะครับ ตามฉบับผู้เล่นใหม่นะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นจากทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้รักป่าใส่ปุ๋ย เยี่ยม แล้วผมก็ได้ทำการ speedrun สร้างนะครับ เพราะว่าผมได้ดูวิธีการเล่นมาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ดูไปแล้วว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ไอ้ black เขาเรียกว่าอะไร black plank อะไรสักอย่างเนี่ย มันเอามาทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ speedrun แบบรวดเร็วนะ เพราะว่าผมฉลาดนะเฮ้ยฉลาดคนฉลาดมันก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อผม craft อะไรเสร็จอะไรเสร็จทุกอย่างเสร็จนั่นแหละ ผมก็ได้มาต่อยไม้เพื่อจะใช้เป็นทรัพยากรแล้วนะ ต่อไป เมื่อผมมีทรัพยากรมากมายขนาดนี้ จิตวิญญาณผู้เล่นเก่ามันก็เลยพุ่งพล่านทำให้ผมนั้น craft อะไรต่างๆ นานา โดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังว่าทรัพยากรที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดมันจะหายเลยนะครับ ก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับทำการสร้างจอบ สร้างเคียวนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคต ตอนนี้มันก็มีประโยชน์นั่นแหละมีเวลาว่างผมก็ได้สร้างอาณาเขตให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นในการเพาะปลูก เมื่อจิตวิญญาณป่าเข้าสิงผมก็ได้ทำการปลูกต้นไม้นะครับ ดูเหมือนเราจะแจ็คพอตนะครับ เราได้เจอต้นไม้ต้นใหญ่นะ ซึ่งมันได้ทรัพยากรที่มากเลยนะครับ ซึ่งต้นไม้จะใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับ และผมก็ได้ขึ้นไปปีนบนต้นไม้เพื่อจะเอาทรัพยากรแบบพวกใบไม้เนี่ยมาแปรรูป และผมก็ทำมันถึงเย็นเลยทีเดียว ซึ่งเราสามารถนำใบไม้มาทำเป็นดินเพื่อปลูกใหม่ได้นะครับ เป็นไง เยี่ยม และเราก็มาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ซึ่ง modpack เนี่ย หรือว่า map เนี่ยเลยจะเรียกอะไรก็ช่างอ่ะ มันเขาทำได้สวยมากเลยนะครับ มันจะมีดวงดาว ดวงจันทร์พระอาทิตย์ หรือไม่ก็โลกนะครับ ก็ประมาณนั่นแหละ และเมื่อเราชมเสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการ craft ดินปุ๋ยนะครับ คือมันจะทำให้พืชโตเร็วขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะครับ ซึ่งมันจะช้าหน่อยแต่ว่าปลูกได้หลายครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยอะน้อยกว่า มันจะโตเร็วมากเลยนะครับ ซึ่งไอ้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ แล้วผมก็ได้นำพวกนี้มาย่อยสลายเป็นดินนะครับ ซึ่งมันก็ไม่พอ ผมก็เลยใช้ต้นอ่อนนะครับ มันจะได้ประหยัดนะ แล้วผมก็ตัดไม้ต่อไป วันที่2นะครับ ผมได้ทำการตัดต้นไม้ต้นใหญ่เกือบจะหมดละ ผมได้แยกส่วนมันหลายๆส่วนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็จะรู้เองนะ ท่านผู้ชมเห็นหนอนโง่ๆนะไหมครับ ที่ผมกำลังจิ้มมันอยู่อ่ะ มันจะทำให้ต้นไม้แบบเหมือนมันจะกินต้นไม้ไงแล้วแบบมันจะทำให้ต้นไม้ขาวนะครับ แล้วผมก็กินด้วยนั่นแหละ ไอ้ที่ผมอัดไว้ก่อนอย่าค่อยมาลงทีหลังนะ แล้วก็ต่อมาต้นไม้จะกลายเป็นสีขาวนะครับ เมื่อเราขุดไปเนี่ย เราจะได้สตริงหรือว่าเชือกหรือว่าไอเขาเรียกว่าไงวะ เชือกอะไอใยแมงมุมอะนั่นเส้นใยแมงมุมนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ นี่ไงผมได้แล้ว เห็นไหมสตริง เราก็ต้องขุดแบบระวังนะครับ ไม่งั้นเราจะตกไปเสียเลือดฟรีๆโง่ๆเลยนะครับ น่าเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังจะคราฟที่ใส่น้ำนะครับ ซึ่งมันใช้ไม้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ซึ่งผมสร้างไว้แล้วแหละแต่ไม่ได้อัดเอาไว้ แล้วผมก็จะวางไว้ที่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งใช้ใบไม้ถึง4อันนะครับ ซึ่งมันก็น้อยกว่าดินนะครับ ดินใช้เยอะมากเห็นไหมนะ กว่าจะเสร็จนะ แล้วก็ตกมาเวลาเย็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เวลาตกดินเนี่ย คือผมเล่นแล้วไม่แหลกด้วยไง เพราะว่ามันไม่มีแบบพื้นดินใหญ่นะมันจะได้ไม่ต้องโหลดอะไรมาก เพราะคอมกูกาก ใช่คอมกาก และต่อมาผมก็ได้มานั่งตัดใบไม้ขาวอ่ะเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะ และกูก็ตัดมาอีกแล้ว ทำไมกูเป็นคนตัดต่อ แล้วกูก็ตกลงมาตายนะครับ อันนี้ผมหัวร้อนมากเลยเพราะว่า แล้วมันก็แหลกด้วย ใช่ แล้วก็มีป้ายหลุมศพอาทิตย์ซ่า 2020 นะครับ คือรหัสอันนี้ผมสร้างไว้ตั้งแต่ 2020 นะ ก็ปีที่แล้วนะ แล้วผมก็ใช้สติงมาใส่นะครับ เนี่ยความสำคัญของมัน เนี่ยมีแสงออโรราด้วยตอนกลางคืนง่าสวยใช่ไหมล่ะ ผมรู้มันสวย สวยมันเส้นผมของเธออะไรเงี้ยแหละ โอเค กูพูดแล้ววันนี้ วันที่3แล้วก็4นะครับผมประมาณนั่นแหละ และต่อมา ผมก็ได้มาทำดินต่อนะครับเพื่อจะใช้ในการ เพาะปลูกนะ ซึ่งมันก็ใช้เยอะพอสมควรนะ อันหนึ่งก็ปาอยู่ที่9 ถึง 10 อันเลยนะครับ แล้วผมก็ได้สร้างค้อนนะครับ เพื่อมา ทำลายพวกหินพวกนี้นะครับ ให้มันเล็กลงยิ่งขึ้น เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองดูเองดีกว่านะครับ เห็นไหมเห็นไหมมันเล็กลงนะครับ แล้วเราก็จะได้ทรายแดงมานะ แล้วเราก็ต้องทุบทรายอีกทีนะครับ คือแบบมันหลายวิธีการมากเลย แล้วเราก็จะได้ dirt มานะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่เมื่อเราไปผสมกับน้ำแล้วนะครับ เราก็จะได้บล็อกดินเหนียวมานะ แล้วเราก็มาทำเป็นดินเหนียว เพื่อเอามาคราฟกระติกน้ำนะครับ เราก็ใช้2อันเลย และผมก็ได้ทำการเอาเศษหินที่ผมไปย่อยสลายจากไอ้โง่ๆนั่นนะเอาดินไปย่อยสลายนะครับ เป็น cobblestone และจากนั้นผมก็ได้เอามาทำเป็น slab แล้วก็ทำเป็น เขาเรียกว่าไงวะ เตาผิง จะเรียกอะไรก็ช่างเถอะที่เผาละกันนะ ซึ่งผมก็จะใช้ ดินนั่นแหละ นะ ซึ่งเราต้องเผาก่อนนะครับ ถึงจะใช้มันได้นะ หลายๆอย่าง เราต้องเอาไปเผาก่อนที่สร้างมาจากดินเหนียวเนี่ย แล้วผมก็ตกตายอีกแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยเกมนี้มันเล่นยากจริงๆ แล้วผมก็ตายจบ ศพอยู่บนต้นไม้ด้วย สวย ซึ่งตอนเราตายเนี่ย เหมือนเราจะได้ดินฟรี1อันนะ ซึ่งมันก็ดีเลยทีเดียว แล้วผมก็ได้ทำการตัดต้นไม้ต่อไป และต่อมาผมก็ปลูกต้นซากุระนะครับ ซึ่งต้นซากุระเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเราในอนาคตนะครับ แล้วก็มาทำสวน ซึ่งผมก็ได้สวมวิญญาณเจไดเข้าไปปิดรูรั่วนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกนะ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดผิดพลาดมาก เมื่อผมวางปุ๊บ น้ำมันลดเลย แล้วกูตกตายอีกแล้ว แล้วผมเก็บไม่ได้เลยนะ โอ้ my god ซึ่งผมก็ต้องตกตายตามระเบียบ เมื่อผมตกสวรรค์ลงมานะครับ แล้วผมก็โดนเนรเทศมาจากเทพซุดนะ แล้วก็ตายหายอีกรอบ ช่างเหนื่อยจริงๆ แล้วก็ทุบหลุมศพตัวเองเพื่อเอาของ ช่างเหนื่อยจริงๆ โอ้พระเจ้าแล้วผมจะแก้ไขยังไงล่ะเนี่ย ซึ่งผมก็ได้ปิด นะครับ ไม่ให้น้ำมันไหล ไม่ให้ผมตายซับซ้อนซ้ำซากนะครับ แล้วผมก็ได้ตักน้ำมาแล้วก็ลาเพื่อปลูกเพาะปลูกไอ้ต้น ฟักทองโง่ๆนี่นะ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลย และต่อมาและต่อมาต่อมาข้องต่อมานะ ผมก็ได้ใช้เวลาตัดไม้ สร้างพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มมากขึ้น แล้วพอมาวันที่5นะครับผมก็ได้วางหม้อต้มนะครับที่จะเอาไว้ทำลาวานะครับ ซึ่งผมก็ต้องการ cobblestone นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังจะหาได้จากดินที่ผมกำลังทำตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าค้อนของผมมันกากเกินไป ผมก็เลยสร้างค้อนหินขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการทำอะไรต่างๆนานาให้มันง่ายขึ้นนะ วันที่6นะครับผมได้ทำการปลูกต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมด เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ ปลูกเยอะจริงๆ ผมใช้เวลาเกือบทั้งวันในการตัดต้นไม้จำนวนมากจนถึงเย็นเลยนะครับ และพอถึงตอนเย็นนะครับผมได้นำเศษใบไม้ใบหญ้ามาย่อยสลายนะครับ เพื่อมาทำเป็นต้นไม้ใช้ในการปลูกต่อไปนะครับ เพราะว่าผมต้องการต้นอ่อนจำนวนมากเลยนะ และพอมาถึงมือนะครับผมได้สร้างที่ปั๊มหิน Cobblestone นะครับ ซึ่งเปิดตำรา YouTube ดูจากช่องช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมีผู้ติดตาม 400 ซับนะครับ ซึ่งคนนี้ผมแนะนำให้ดูเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเล่น Skyblock ให้เก่งๆนะ เพราะว่าคนเนี้ยเขาเล่นเก่งมากเลยนะ ซึ่งนิ่งๆนี่ไม่คืออะไรนะ คือกำลังดูเขาทำอยู่นะก็คือขี้เกียจตัดนะ ประมาณนั้นแหละ ผมกำลังเรียนรู้กับอาจารย์อยู่นะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้ที่สร้างหิน cobblestone นะ และเมื่อผมดูเสร็จผมก็มาแก้ไขอย่างด่วนเลยเพราะว่าผมทำผิดนะ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องพังด้วย ผมทำเครื่องปั๊มหินเวนี่ยันเช้าเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 11 นะ เพราะว่าผมข้ามวันนะครับ ไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะ และเมื่อผมสร้างที่ปั๊มหินเสร็จผมก็ตกใจนะเพราะต้นซากุระสวยงามของผมมันโตแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าตอนนั้นผมมันดีใจแค่ไหนเลยนะ ซึ่งตอนนั้นก็ FPS กำลังตกเลยนะ ผมก็พาทัวร์นะครับ ว่าต้นซากุระน่ะมันสวยขนาดไหน ผมชอบนะครับ มันค่อนข้างที่จะสวยและเป็นญี่ปุ่นดีนะ ก็แค่นั้นแหละนะ ความสวยงามของต้นซากุระนะครับทำให้ฝนมันตกลงมา โอ้พระเจ้า แล้วผมก็ต้องมานั่งปั๊มหินตอนที่ฝนกำลังตกแบบหนาวเหน็บนะครับ ช่างน่าเศร้าจริงๆ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าตัวผมกำลังทำอะไรอยู่ เพราะผมไม่ได้เขียนบทนะ และผมก็เพิ่งมานึกได้นะครับว่าแล้วกูจะเอาสิ่งที่กูทำไปเอาออกมาได้ยังไง แล้วผมก็ขุดหินต่อไปนะครับ โดยไม่สนใจฟ้าฝนลมแดดอะไรทั้งนั้น เพราะผมเป็นคนขยันนะครับ แล้วผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่ามันต้องแตะตรงหน้านะครับ ใช้คลิกซ้ายแล้วมันก็จะเก็บมาได้นะครับ คือโคตรโง่เลยอะตอนนั้นนะ และเมื่อผมแก้ปัญหานั้นเสร็จแล้ว ผมก็ได้มาตัดต้นไม้กลางสายฝนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตัดต้นไม้กลางสายฝนถึงตอนเช้าเลยนะครับ วันที่ 16 นะครับ ผมได้ทำการเอาใบไม้มาย่อยสลายให้ไปเป็นต้นกล้านะ ผมจะได้เอามาปลูกนะ เพราะว่าผมต้องการไม้อย่างยิ่งเลยนะครับ ในการสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะ และเมื่อผมดูชาวต่างชาติไปเรื่อยๆนะครับ เขาได้ทำที่ generator ดินนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายนะครับ ซึ่งชาวไทยเห็นแล้วชาวไทยก็อยากทำตามนะ เพราะว่ามันสะดวกสบาย หรือไม่ใช่ชาวไทยก็ทำไปเถอะนะ เพราะว่ามันสะดวกสบายนะ ซึ่งวิธีการทำก็ข้างต้นเลยนะ ถ้าใครดูทันก็ปิดไปเองแล้วกันใส่ใบไม้แล้วมันก็จะทำให้เองนะ เมื่อถึงตอนกลางคืนผมก็ได้สร้างบ้านนะครับ หรือไม่ มันไม่ใช่บ้านหรอก มันคือกระท่อมนะ ตอนคืนนะครับ ซึ่ง กำซัดนะครับ ก็คือแทนที่กูจะแบบมีทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะครับ คือฝนกลับตกอีกนะครับ ที่จริงๆเกมนี้ฝนตกได้ทุกเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมออกมาเพื่อจะมาปลูกดอกซากุระนะครับ บอสซี่มันคืออะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไร ก็คือผมชอบต้นนะครับ มันสวยผมก็เลยจะเก็บไว้อีกต้น ก็ดูไปแล้วกันนะ อันนี้ก็คือผมก็ปล่อยยาวๆแหละ อ่ะ ดูไป ซึ่งผมก็เสร็จจากการปลูกต้นซากุระมาปั๊มหิน cobblestone ต่อนะครับ เพื่อใช้ในการสร้างที่ปั๊ม monster นะครับ เพื่อใช้ทำ achievement นะ วันที่ 18 นะครับ ผมก็ได้ทำการสร้างฟาร์ม monster ให้ไกลจากตัวบ้านผมนะครับ มาถึงตอนกลางคืน ผมรู้ว่ามันไม่ปลอดภัย ผมก็เลยสร้าง torch ขึ้นมานะครับ โดยใช้ทรัพยากรมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งผมก็ต้องไปปักไฟนะครับ ไม่งั้น monster จะมายีหน้าผมแล้วก็ฆ่าผมแบบง่ายดาย easy เลย มาถึงตอนกลางคืนเป็นสิ่งที่ผมหวังเอาไว้นะครับ ว่าต้องมีซอมบี้เกิด ซึ่งซอมบี้มันเข้าบ้านไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนที่ผมตีซอมบี้เนี่ยมันจะ lag นะครับ เพราะว่ามันต้องโหลดเอฟเฟกต์ ซึ่งคอมกูกาก ก็เห็นไปนั่นแหละ ตายแล้วก็ lag lag ตาย ซึ่งผมก็ได้เห็น skeleton นะครับ คิดว่าจะไปบวก แต่ก็ไม่ไปดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยิงแรงนะครับ ก็เลยปักทอสเอาไว้ไม่ให้ซอมบี้เกิดนะครับ ผมคิดว่าผมต้องมีอาวุธป้องกันตัวที่มันตีไวๆ แต่ damage ปานกลางนะครับ ผมได้สร้างดาบที่มันค่อนข้างที่จะโง่นะครับ เป็นดาบเริ่มต้นนะ ซึ่ง damage มันก็อยู่ที่ 4 ด้วยความห้าวของผมที่ได้ดาบใหม่ ผมก็เลยได้ไปบวกกับ skeleton กับ creeper เลยครับ ไม่รู้ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ ซึ่งตอนนี้จะ lag นะครับ ทุกบางคนอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะ ทุกคนอ่ะดูไม่รู้เรื่องหรอก ระเบิด ก็ประมาณนั่นแหละ skeleton มันก็หล่นตายไปเมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะ แล้วผมก็ได้ทำการสร้างต่อนะ เพราะว่าผมยังสร้างไม่เสร็จเลย ซึ่งมันใช้เวลาสร้างค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ สร้างยันดึกเลยนะ ก็เลยต้องปักทอสเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ปีศาจมันเกิด วันที่ 19 นะครับ ผมก็ได้ทำยันเช้าเลย แล้วก็มี skeleton เกิด 2 ตัวนะครับ ซึ่งมันพยายามที่จะยิงผมนะครับ แล้วมันก็ยิงผมโดนไป1ดอกนะครับ2หัวใจ และเมื่อผมโดนเธอยิงหัวใจแตกสลายไป2ดวง ใช่เหลือที่ผมจะอยู่นิ่งๆให้เธอได้ใจ ผมก็เลยได้ทำการหยิบดาบคู่ใจของผมไปฟันเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็ค่อนข้างที่จะแหลกเลยนะครับ ซึ่ง ก็ซึ่งอ่ะจะพูดทำไมอ่ะมันค่อนข้างที่จะรำคาญนะครับแต่การพูดซึ่งอ่ะ แต่ skeleton อีกตัวของเพื่อนของเขานะครับ พยายามจะยิงเพื่อนของเขานะครับ ซึ่งอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะยิงไปทำไมนะครับ แล้วก็ตาย หรือเปล่า เหลือ2หัวใจ แล้วก็ไม่ตายสักทีตายแล้วก็ได้การเก็บเพื่อนเขาอีก1ตัว แล้วก็เก็บของข้างในนะครับ ซึ่งเป็นซากศพของเพื่อนเขานะ เมื่อถึงเช้าตรู่นะครับ ผมได้การทำฟาร์มอยู่กลางสายฝนอีกแล้วนะชีวิตนี้กูแบบจะอยู่กับฝนมากเกินไปแล้วนะครับ แบบตัวจะกลายเป็นน้ำอยู่แล้วนะตอนนี้นะ ตอนนี้ผมหิวจัดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องการเมล็ดพืชในการปลูกนะครับ ซึ่งมันไม่ดีเลยนะครับ คือผมทำไปหลายอันมากเลยครับ คือมันไม่มีเมล็ดพืชให้ผมเลยเว้ย ถ้าเราเอาดินไปย่อยสลายแบบเนี้ย มันจะได้เมล็ดพืชมา แต่ผมดวงไม่ดีพอผมก็เลยไม่ได้มันมานะ ในตัวผมไม่มีอาหารเลยนะครับ ซึ่งเมื่อผมกดดู status อาหาร ก็พูดไม่ออก ผมได้กลับมาดูส่วนของผมอีกครั้ง แล้วผมก็เห็นว่าบีทรูทมันโตขึ้นนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ และเมื่อในตอนนั้นผมขาดแคลนไม้อย่างหนักเลยนะครับ ผมก็ได้ทำฟาร์มไม้เอาไว้โดยที่ไม่ได้อัด เพราะว่าผมขี้เกียจอัดนะ ก็ตัดไปเลย กลางดึกของวันนี้อีกแล้วนะครับ ที่ผมเจอ creeper สายระเบิดนะครับ ซึ่งมันไปหลบอยู่ใต้ประตู ซึ่งผมไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะครับ ก็ผมก็ได้คิดโดยใช้ IQ นะ ผมก็ลองเข้าไปตีใกล้ๆมันดู และมันก็ระเบิดด้วยความโง่นะครับ กลัวตกเหวตาย เบื่อ ในช่วงเวลานั้นผมว่างจัดเลยนะครับ ก็เลยมาปั๊มหิน cobblestone ในการสร้างสิ่งต่างๆนะเอาดองเอาไว้ วันที่ 25 นะครับ อะไรอะไรก็ดูดีขึ้นนะครับ จากวันที่แล้วนะ ดีขึ้นจริงๆ ผมว่างจัดก็เลยนำไอ้สิ่งเล็กๆที่ผมได้จากดินเนี่ยมารวมเป็นหินนะครับ ผมได้วางหินจำนวนมากนะครับ ในการกระเทาะเปลือกมันนะ ซึ่งตอนนั้นก็มืดแล้วนะ เพราะว่าผมใช้เวลาไปกับการปั๊มหินแล้วก็อย่างอื่นนะ คือท่านผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมทำไมเวลามันผ่านมาเร็วจัง ก็คือผมไม่ได้อัดนะ คือผมไม่ได้ใส่ส่วนนั้นมา คือผมขี้เกียจอะประมาณนั้นแหละ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อผมปรับทุกข์กับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้มาทำฟินนะ เพื่อ จะเอามาทำที่ตะแกรงในการล่อนกรวดนะครับ ซึ่ง กรวดเนี่ยผมจะได้แร่มาไง ผมว่างจัดเลยนะครับ ก็เลยประดิษฐ์ของไปมั่วซั่วนะครับ โดยได้ดูจากยูทูบเบอร์คนนั้นนะครับ ซึ่งเขามีประโยชน์มากเลยนะ คือเขาเป็นผู้สอนเล่นได้ดีมากเลย ซึ่งผมก็ได้นำกรวดมาย่อยสลายนะครับ คือมันไม่ได้ย่อยสลาย มันเอามากองอ่ะ มันเอามาร่อนนะ เพื่อผมจะได้เหล็กนะครับ ซึ่งเหล็กเนี่ย ผมก็จะเอามาทำเครื่องปั๊มหินอัตโนมัติที่มันเล็กลงนะครับ เห็นไหม ที่ผมยังไม่ได้ผมได้เศษทองแล้วเมื่อกี้เห็นทองทองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้อะไรเลย ว่างเปล่า ตัดทุบมาตั้งนานแล้วนะ และเมื่อผมจัดการกับกรวดเสร็จแล้ว ผมก็ได้มาเอาค้อนหินมาทุบหินให้กลายเป็นกรวดนะครับ จะมาใช้หาเหล็กนะครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยผมก็น่าจะได้พูดไปแล้วว่าผมต้องใช้ในการ คราฟสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้ปริมาณเยอะเลยนะ ในการทำอันอันหนึ่งเนี่ย ก็ดูไปเลยแล้วกันนะ ผมได้ฟินหรือกรวดเนี่ยประมาณ 20 อันเลยนะ ผมน่าจะได้อะไรดีๆกลับมาบ้านแล้วกันนะ แล้ว ก็ดูเอาเองแล้วกันนะ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้มานะครับ มี diamond nugget มา1อันนะครับ ซึ่งผมโชคดีมากเลยได้1อัน แล้วผมก็ได้ยินเสียงไหม้ก็คือ โอ้ my god มันไหม้ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าตอนนั้นทำไมมันไหม้ได้ คือตอนนั้นผมเสียเกือบทุกอย่างเลยนะ ไม้ก็ไม่ได้ตัด คือมันกลาย ตอนนั้นผมลนมากเลยนะครับ ก็คือแบบต่อยอะไรมั่วซั่วเลยแบบให้มันไฟมันดับอ่ะ โอ้ ดับ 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 โอ้ พระเจ้า ซึ่งผมสาเหตุก็คือผมน่าจะตั้งลาวาไว้ใกล้เกินนะ ผมก็เลยต้องเอารอบๆเนี่ยทำเป็นหินแทนนะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมซ่อมแซมแทนเองแล้วกัน ผมก็ตัดไม้ครับเพราะว่ากลัวมันจะไหม้ไปหมดไง จากเหตุการณ์นั้นทำให้ผมอัปเกรดมาใช้ <laughs> cobblestone เลยนะครับ เพื่อกันไฟไหม้นะ เพราะว่ามันผมเสียไปเยอะมากเลยนะอันเนี้ย ก็คือผมเสียไปทั้งต้นไม้ ต้นกล้า เสียไม้เยอะมากเลย ก็ต้องมาซ่อมแซมใหม่ครับ ก็ดูตอนผมซ่อมแซมไปแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ละ และเมื่อผมซ่อมฟาร์มนรกนั้นเสร็จนะ ผมก็ได้นำใบไม้เนี่ย มาทำอุปกรณ์ที่ผมอยากได้นะ ซึ่งสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันก็คือ สตริงนะครับ หรือว่าที่หลายๆคนพูดก็คือใยแมงมุมนะ ซึ่งผมก็จะใช้ หนอนนะครับ ซึ่งผมไม่มีหนอนไง ผมก็ลืมเก็บเอาไว้ในกล่อง แล้วผมก็หยิบขึ้นมา แล้วก็คลิกขวาไปใส่ที่ใบไม้ แล้วใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้ผมก็มาเก็บต้นอ่อนเพิ่มนะครับ เพื่อใช้ทำฟาร์มนรกต้นไม้ของผม ก็เศร้าเลยทีเดียวนะ ต้องมาทำอะไรแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะ เมื่อผมกำลัง speed แข่งกับเวลา และผมก็แหลกตกจากที่สูง และผมก็ว่ายน้ำไม่ทันด้วย โอ้พระเจ้า แล้วผมก็ดูเนรเทศตกลงมาตายอีกรอบ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบฝากกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 56 นะครับ ซึ่งผมเล่นเลยมา 6 วันนะ ซึ่ง 100 วันเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 EP นะ ก็คือ EP แรกเนี่ย 50 วัน และ EP ที่ 2 คืออีก 50 วันคือแบ่งครึ่งอ่ะ เออ แต่นี่ผมเลยมา 6 วันไง ซึ่งก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีถึง 200 300 วันเลยนะ เพราะ achievement อันเนี้ยมันเยอะ หรืออาจจะมีถึง 400 ถึง 500 วันเลยนะครับ ก็ถ้าคลิปของผมมันไม่ดีพอหรือมันไม่สนุกก็สามารถกด dislike แล้วก็กดเลิกติดตามได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามให้หน่อยครับ เพราะว่าคลิปนี้ใช้เวลาทำเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องมาตัดต่อมาพากย์มาใส่มุกมาใส่เพลงนะครับ ซึ่ง render มันนานอีกนะ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย